สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยห้าสิบเก้าแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สามร้อยห้าสิบเก้ากันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการค่ะ หากวันนี้นะคะท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งนะคะท่านเป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลนะคะ เป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศด้านหลังบานใหญ่เลยนะคะ หรือจะเป็นรายการที่สองนะคะท่านเป็นตะกรุดนะคะ หลวงพ่อกันนะคะ หมายเลขสี่หมายเลขห้านะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณท่าน จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะ หรือทักไลน์มาก่อนค่ะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ วันนี้อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณท่าน ให้ทันกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะท่าน หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปเลยนะคะ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะคะ คุณท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยค่ะ รายการที่หนึ่งวันนี้นะคะ คุณท่านหนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะคะ คุณท่านของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้นะคะท่านได้รับรางวัลมานะคะ พร้อมออกใบประกาศรับรองค่ะ คุณท่านจะได้องค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศด้านหลังบานใหญ่รายการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นใบประกาศให้ชมกันนะคะ มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณท่าน ขออนุญาตนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นพระหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีจังหวัดกรุงเทพนะคะ ประเภทเป็นเนื้อผงยอดนิยมค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันค่ะคุณท่าน รายการนี้นะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่านท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะเนื้อผงยอดนิยมนะคะในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะได้รับรางวัลของท่านองค์สวยงดงามเลยนะคะองค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะท่านใดได้ไปนะคะบูชาขึ้นคอได้สวยๆเลยนะคะท่าน เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะปิดตาตุ๊กตาใหญ่รายการนี้ค่ะคุณท่านดูนิ้วมือนะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะ หากันยากนะคะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ยากค่ะ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่วัดประดู่ฉิมพีนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านได้รับรางวัลนะคะพร้อมออกใบประกาศเลยนะคะ ด้านหลังค่ะคุณท่าน หลวงปู่โตะนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะได้รับไปนะคะขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่าน นิ้วมือท่านชัดนะคะรายการนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะหมายเลขหนึ่งวันนี้ค่ะพร้อมใบประกาศใบนี้เลยนะคะแบ่งปันที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะปิดให้ทันกันนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมด้านหน้ากันอีกทีนะคะท่าน รายการนี้นะคะแสงไฟอาจจะสะท้อนนะคะท่านต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ องค์นี้ค่ะท่านแบ่งปันนะคะหมายเลขหนึ่งที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งค่ะจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่านไม่มีปัญหาค่ะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะคุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศชุดนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนูขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะคุณท่าน รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านวันนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นตะกรุดนะคะดอกยาวเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะตะกรุดหลวงพ่อกันค่ะมาพร้อมเหรียญเลยนะคะท่านตะกรุดมีคราบองค์ลงรักปิดทองนะคะ เป็นถักเชือกเดิมเลยนะคะท่าน ดอกสวยๆยาวๆแบบนี้ค่ะท่านหากันได้ยากนะคะองค์ลงรักปิดทองด้วยค่ะ ท่านใดสายตะกรุดสายเครื่องรางนะคะเหรียญท่านนะคะท่านด้านหลังตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ เหรียญพ่อกันนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะเหรียญเก่าเดิมค่ะ ท่านใดสนใจตะกรุดดอกนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะหมายเลขสองนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดเหมือนกันนะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ตะกรุดนะคะท่านดอกใหญ่ยาวแบบนี้เลยนะคะมีคราบทององค์ลงรักนะคะชัดเจนเลยนะคะถักเชือกเดิมค่ะ ปิดให้ทานกันนะท่าน ตะกรุดนะคะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ อิสริโกนะคะท่านเหรียญท่านนะคะคมชัดนะคะ รุ่นนะคะอรหันต์นะคะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ เหรียญนี้นะคะขอแบ่งปันนะคะตะกรุดดอกนี้นะคะที่ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่านเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันกันนะคะ วันนี้มีตะกรุดมาแบ่งปันนะคะหมายเลขสองและหมายเลขสามนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์ใหญ่ค่ะท่านใดที่พลาดใน อี พี ก่อนๆนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันให้ชมกันนะคะหนึ่งองค์ด้วยกันค่ะท่านเนื้อผงพลายกุมารนะคะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบของท่านด้านหลังนะคะสังเกตนะคะฝังตะกรุดสองดอกค่ะ มาพร้อมใบประกาศเลยนะคะได้รับรางวัลพร้อมออกบัตรรับรองของท่านรายการนี้ขอแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะท่าน หมายเลขสี่นะคะ ท่านอ่านรายละเอียดกันได้เลยนะคะท่านได้รับรางวัลพร้อมออกนามบัตรนะคะเป็นการ์ดแข็งค่ะ เนื้อผงนะคะท่านพระเนื้อผงยอดนิยมนะคะ ด้านหลังนะคะชมรมพระเครื่องไทยนะคะท่าน ท่านใดสนใจศรัทธานะคะท่าน แบ่งปันให้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะองค์สวยเลยนะท่านเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้ค่ะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะองค์ลงรักปิดทองนะคะท่านจะเห็นคราบทองชัดเลยนะคะดูได้ด้วยตาเปล่าค่ะ เนื้อองค์พระท่านนะคะสวยสมบูรณ์เลยนะคะ รายการนี้นะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ด้านหลังนะคะฝังตะกรุดสองดอกด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ได้แบ่งปันไปขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะท่าน หมายเลขสี่นะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะท่านได้รับรางวัลมาค่ะเหรียญนี้นะคะ รุ่นเสือเพ่นค่ะพศสองห้าหนึ่งเจ็ดวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมของท่านได้รับรางวัลมานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รายการนี้แบ่งปันเท่ากันนะคะที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเอาท่าน หาเหรียญสวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะ ท่านใดกำลังมองหาเหรียญพ่อสุดสวยๆสักองค์นะคะท่าน มาพิจารณาองค์นี้กันได้เลยนะคะ คุณท่านจะได้รับใบประกาศใบรับรองรายการนี้ไปด้วยนะคะ ชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะ ได้แบ่งปันมานะคะท่านปิดให้ทันนะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาดูองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะท่านเหรียญพ่อสุดนะคะ หน้ากากทองด้วยนะคะ เหรียญพ่อสุดวัดกาหลงนะคะท่าน เหรียญท่านสวยนะคะ จะเป็นหน้ากากทองค่ะ รุ่นเสือเพ่นนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนั่นเองค่ะท่านรุ่นเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ เหรียญท่านสวยนะคะ ลงยันด้านหลังอักขระนะคะ ท่านชัดเลยค่ะ องค์นี้นะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมส่งเท่านั้นของท่าน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หมายเลขห้าค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกของท่าน รายการที่หกรายการนี้นะคะ เป็นปากกาหมอนะคะ ปากกาหมอของท่านองค์นี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ มาดูใบปอกมีดกันก่อนนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ รอยจานลงยันอักขระท่านชัดนะคะ สวยมากๆเลยนะคุณท่าน พกพาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแหนบนะคะคุณท่าน นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ปอกมีดก็จะมีรอยจานยันนะคะ มาดูใบมีดไปพร้อมๆกันเลยนะท่าน ท่านใดสายเครื่องรางนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ รายการนี้นะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะท่านดูใบมีดนะคะ ท่านจะลง จะลงรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะท่าน สวยมากๆค่ะ รายการนี้นะคะ เล่มนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะ ที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ เล่มนี้นะคะ ท่านดูรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ สวยมากๆค่ะ เล่มนี้นะคะแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขออนุญาตเก็บนะคะ หมายเลขหกนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเต้คงทองนะคะ เหรียญกลมพ่อเต้ค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะท่านดวงตานะคะ หน้าไม่สึกนะคะ หลวงพ่อเต้นะคะ นานๆถึงจะได้เหรียญพ่อเต้มาค่ะท่าน วันนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ เป็นเหรียญเงินขวัญถุงด้วยนะคะท่านด้านหลังนะคะ เหรียญนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่แปดของท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะคงทองนะคะท่าน องค์นี้นะคะต่อโค้ดนำเลิกค่ะ องค์สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อเต้คงทองของท่าน นี่ค่ะ เป็นรุ่นพิเศษวัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะคะ หลวงพ่อเต้คงทองค่ะ ด้านหลังตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ นานๆถึงจะได้เหรียญพ่อเต้มาแบ่งปันให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันนะคะ สังเกตนะคะท่านต่อโค้ดกรรมการด้วยนะคะ มีหมายเลขห้าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ดวงตาลายเส้นท่านคมชัดตัดกันแบบนี้เลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะ มีต่อโค้ดนำเลิกด้วยนะคะ เลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ รายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่เก้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เหรียญพ่อเต้นะคะ คงทองเก้าร้อยบาทค่ะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าของท่าน รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่ดูนะคะท่านหรือพระพรหมปัญโยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่านด้านหลังก็จะฝังตะกรุดไว้หนึ่งดอกนะคะ องค์นี้นะคะท่าน ได้แบ่งปันมานะคะ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูนะคะท่านเนื้อองค์พระจะเป็นเหมือนเป็นพระธาตุนะคะท่าน ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูเช่นกันนะคะ ตรงนี้เป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะท่านทั้งองค์เลยนะคะ ให้ไวให้ทันกันนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ พระพรหมปัญโยหกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นหล่อโบราณนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทานะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เหรียญนี้นะท่านสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อทาค่ะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะท่านปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ เนื้อสำริดเงินนะคะ องค์นี้นะคะสำริดเงินค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่สุขนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นของหลวงปู่สุขนะคะท่าน เนื้อสำริดเงินเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านเก่าเดิมนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานลงยันท่านชัดนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นปิดตาของหลวงปู่สุขนะคะท่าน วัดปากคลองมะขามเฒ่าขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันค่ะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่นะคะ รายการที่สิบสามค่ะท่าน รายการที่สิบสามรายการนี้เป็นหลวงพ่อไปนะคะ หลวงพ่อไปนะคะท่าน องค์นี้นะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ หลวงพ่อไปรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยค่ะท่านเลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดเมื่อสักครู่หนูพูดผิดนะคะท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นชินราชใบเสมานะคะท่าน ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชินราชใบเสมาท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ ท่านเก่าเดิมนะคะท่านถ่ายจากกล้องสดค่ะ พิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน ชินราชใบเสมาองค์นี้แบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระกุกำแพงเพชรนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อชินนะคะ พระกุกำแพงเพชรค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่าน ท่านดูคราบผิวพระนะคะ คราบกุขึ้นตามซอกองค์พระค่ะ เป็นพระกุกำแพงเพชรขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะท่านองค์นี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระกุกำแพงเพชรหรือเปล่านะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ องค์สวยมากเลยนะท่านคราบนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบค่ะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน หกร้อยบาทค่ะ ท่านใดนะคะ สนใจไม่ควรพลาดเลยนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นกรุพระรอดลำพูนนะคะท่าน เนื้อดินยอดนิยมนะคะท่านอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ คุณท่านมาดูเนื้อองค์พระกันนะคะคุณท่านชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะคราบดินนะคะ องค์สวยนะคะคุณท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันกันเลยนะท่านวันนี้นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินของท่านวัดท้ายน้ำนะคะ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำรูปหล่อท่านนะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่านเนี่ยค่ะ ด้านหลังอักขระไว้ชัดนะคะ วัดท้ายน้ำค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นนะคะ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะท่าน องค์ท่านสวยงดงามมากเลยนะคะ หลวงพ่อเงินรายการนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์นิยมนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ เนื้อปักก้านะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ใต้ฐานนะคะท่านมีต่อโค้ดด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูให้ชมกันชัดๆค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐานหลวงพ่อเงินนะคะท่านจะตอกโค้ดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นปากกาหมอนะคะ เล่มนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ เล่มนี้เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะท่าน สายสิญจน์เก่าเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยมาดูปอใบปอกมีดกันก่อนนะท่านสังเกตว่าจะมีรอยจานนะคะ ตั้งแต่ใบปอกมีดเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะ นี่ค่ะ รอยจานบนปอกมีดชัดๆเลยค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะท่านเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ตรงนี้นะคะท่านใบปอกมีดท่านอักขระไว้ชัดค่ะ นี่ค่ะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะท่านเล่มสวยๆแบบนี้นะคะ หากันยากนะคะ เก่าเดิมค่ะ ขอแบ่งปันที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ แปดร้อยบาทค่ะท่าน ใบมีดท่านสวยนะคะ จานสวยมากเลยค่ะท่าน นี่ค่ะ เล่มนี้นะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ แปดร้อยบาทค่ะท่าน แปดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ขออนุญาตเก็บค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะท่าน วัดบางพระนะคะ หลวงพ่อเปิ่นท่านก็จะเด่นเรื่องเสือค่ะท่าน เลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน เหรียญท่านสวยนะคะ นี่ค่ะ เสือนะคะ เหรียญพ่อเปิ่นค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน เก้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ วัดบางพระจังหวัดนครปฐมของท่าน เหรียญพ่อเปิ่นหากันยากนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเก็บได้เก็บแน่นะคะท่านในอนาคตนะคะท่านหากันยากแน่นอนค่ะ เหรียญพ่อเปิ่นค่ะ เหรียญสวยนะคะ หน้าเหรียญไม่สึกไม่คมชัดค่ะ เลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะท่าน เก้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมนะคะท่านองค์นี้นะคะ สังเกตนะคะ ต่อโค้ดกรรมการ ต่อโค้ดนำเลิกมีหมายเลขเก้า แล้วก็รอยจานท่านชัดนะคะท่าน นี่ค่ะ หาเหรียญสวยแบบนี้ยากแน่นอนค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ควรพลาดตัดสินใจให้ไวให้ทันกันนะคะท่าน องค์นี้นะคะ เหรียญพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะ สวยมากค่ะ แบ่งปันที่ เก้าร้อย บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เก้าร้อย บาทนะคะ รุ่นสุดท้ายด้วยนะคะ น่าเก็บน่าศึกษานะคะท่าน ปี สองห้าหนึ่งแปด ค่ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ องค์นี้นะคะ เก้าร้อย บาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ต่อโค้ดนะคะ กรรมการค่ะ แล้วก็มีหมายเลขหนึ่งนะคะ ตรงหน้าอกท่านนะคะท่าน เลี่ยมกรอบนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านกรรมการนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะท่าน ท่านใดสนใจแบ่งปันที่ เก้าร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ รายการนี้นะคะ เก้าร้อย บาทของท่านเหรียญเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ วัดบ้านจาน ตำบลจานนะคะ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ อายุ หนึ่งร้อยสาม ปีนะคะ ปู่หมุนนะคะ เหรียญสวยของท่าน เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หน้าเส้นหน้าเหรียญท่านคมชัดนะคะ ถ่ายจากกล้องสดกันค่ะท่าน ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่าน ขอปิดท้ายด้วยนะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะ รุ่น แปดสิบ ปีกรมตำรวจของท่าน ปี สองห้าสามแปด วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เป็นพระหล่อพระปั๊มนะคะ เนื้อสามกษัตริย์ของท่านเงินทองนาคนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะตรจุดแปดสิบปีนะคะเนื้อเงินทองนาคนะคะท่านสามกษัตริย์นะคะรายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะพร้อมปิดการขายให้ค่ะชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะได้รับรางวัลพร้อมออกบัตรรับรองนะคะท่าน พระสวยนะคะตรงตามรูปแน่นอนเลยนะคะสวยสมกับได้รับรางวัลกันค่ะท่านหมายเลขยี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะเนื้อสามกษัตริย์นะคะเงินทองหน้าของท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะตรจุดแปดสิบปีค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่านท่านใดได้ไปจองทันนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านรายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะท่านจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะคุณท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะหนูลงคลิปทุกๆวันค่ะคุณท่านคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะคุณท่านส่งฟรีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ